ครับผมสวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับกับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับสร้าง E-book นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับด้วยเว็บไซต์ AnyFlip นะครับจะมีวิธีการสร้างอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้วิธีการทำพร้อมๆกันนะครับ ถามว่า e-book คืออะไรนะครับ ก็คือในเรื่องของหนังสือเรียนแบบออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดูนะนะครับ ตรงนี้ที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ก็เราก็สามารถเปิดอย่างนี้ได้นะครับ ส่งลิงก์ให้นักเรียนดูได้เลยนะครับ วันนี้จะมีวิธีการทำอย่างไร เราไปรับชมกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมนะครับ ก็คือในเรื่องของไฟล์เอกสารนะครับ ซึ่งสกุลไฟล์ที่เราจะอัพขึ้นไปใน AnyFlip ก็คือเป็นสกุลไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตดาวน์โหลดมานะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเป็นไฟล์ Word นะ ผมก็จะบันทึกไฟล์นี้ให้เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ผมก็ไปที่คำว่าไฟล์แล้วก็บันทึกเป็นนะนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกนะครับที่เก็บเอกสารนะครับว่าเราจะเก็บไว้ไหนนะครับแต่ที่นี้ผมขออนุญาตเก็บไว้ที่ e-book แล้วกันนะครับนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนสกุลไฟล์ให้เป็น พี ดี เอฟ นะครับ จากนั้นผมก็กดบันทึกนะนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตกดปิดไฟล์ตรงนี้ไปเลยนะครับ กดปิดไฟล์ Word นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการอัปโหลดนะครับ ไฟล์ที่เราได้เซฟเป็น พี ดี เอฟ เมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาในโปรแกรมนะครับ เราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในช่อง Search ของ Google นะครับ เราก็ search ไปที่คำว่า any นะครับ any นะครับ anyflip นะครับ F I L P นะครับ จากนั้นนะครับเราก็คลิกไปที่ anyflip ตัวนี้เลยนะครับ เราเลื่อนมาตรงนี้นะนะครับ คลิกไปที่ anyflip free นะครับ Flipbook นะครับ Maker นะ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นท่านใดนะครับที่นะครับยังไม่ทำการสมัครนะ ก็กดคำว่า sign up นะครับ ท่านใดที่สมัครแล้วก็กด sign in นะครับ เพื่อทำการล็อกอินเข้าไปนะครับผมกด sign up นะครับแต่ผมสมัครไปแล้วนะครับก็จะมี sign up with อะไรบ้างนะครับ มี Gmail แล้วก็ Facebook ผมขอใช้ Gmail นะ ตัวนี้ผมสมัครแล้วนะครับนะครับ ผมก็นี่ก็จะเด้งเข้ามาเลยนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครก็เขาก็จะให้เลือกบัญชี Gmail แล้วก็เลือกพิมพ์บัญชี Gmail เข้าไปแล้วก็กดเข้ามาได้เลยนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ผมสร้างงานไว้แล้วหนึ่งงานนะนะครับ เราอยากเอาไฟล์ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่คำว่า add new add new book นะครับ ตรงนี้นะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ก็นี่นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสอง อัปโหลดได้ทั้งสองทั้งสองไฟล์เลยนะครับ อัปโหลดทั้งสองไฟล์คือ พี ดี เอฟ แล้วก็นะครับ PowerPoint นะนะครับอ่าจากนี้จากนั้นนะครับ ผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขออนุญาตตั้งชื่อก่อนนะครับ นะไฟล์งานที่ผมจะเอามาเนี่ยก็คือ number นะครับ ในเรื่องของ number one to ten นะครับครับหนึ่งถึงสิบนะครับตรง description นะครับ เราก็ใส่คำอธิบายนะครับผมอาจจะใส่เป็น number แล้วก็พิมพ์ไปได้นะครับ keyword number in นะ จากนั้นนะครับ ตรง keyword นะครับ เราก็ใส่คำ keyword ลงไปนะครับที่ผมขออนุญาตก๊อปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะมาเลือกหมวดหมู่นะครับอ่าผมขอเลือกเป็น อ่านี่ครับ อ่าอะไรดีนะครับ ขออนุญาตดูหมวดหมู่นะ นะครับ เราก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้นะครับ ผมขอเลือกเป็นการศึกษานะ education นี่ครับ เจอแล้วครับ อ่ะจากนั้นนะครับ เรานะครับ ตรงนี้นะครับ allow readers to download พี ดี เอฟ นะตรงนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กเนี่ยนะครับ ก็เหมือนกับการอนุญาตให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ของเราได้นะครับ เราจะคลิกให้เขาสามารถดาวน์โหลดได้หรือไม่ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะ ทีนี้ผมขออนุญาตกดปิดออกก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะไปทำการอัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมได้แปลงไว้นะ กดอัปโหลดไฟล์นะครับแล้วก็ไปหานะครับว่าเราเซฟไปตรงไหนนะ ตรงนี้นะครับผมเลือกไว้แล้ว ผมก็กด Open นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะ จากนั้นนะครับ เขาก็จะทำการ convert ไฟล์นะครับที่เราได้แปลงนะครับเป็นจาก พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับขึ้นมา ในตัวนี้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างนะ นะครับ นี่ครับนักเรียนก็สามารถเปิดดูได้นะครับจากนั้นเราก็ save and close นะครับ เราก็กด save ได้เลยนะครับ save and close นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้เราสามารถนะครับ เราสามารถนำนะครับ นำหนังสือของเราเนี่ยไปเข้าในชั้นหนังสือนะครับ เราสามารถมาที่คำว่านะครับ my booklets นะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อทำการสร้างตรงนี้นะครับ ผมสร้างไว้แล้วนะครับ นะตรงนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ผมกดเข้าไปได้เลยนะครับอ่า ผมจะ add book ขึ้นมานะครับอ่า เหมือนกับการเพิ่มนะครับอ่า เราก็คลิกตรงนี้นะครับ default ตรงนี้นะครับ อ่ามีหนึ่งอย่างนะครับ เราก็คลิก select ตรงนี้ครับ อ่าแล้วเราก็กด save ครับ เราก็จะทำการ add หนังสือเข้ามาในชั้นหนังสือของเราแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับของท่านผู้ชมอาจจะมีหนึ่งอย่างหนึ่งเล่มนะครับ ผมมีสองเล่มเพราะว่าผมทำไปแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งนะ จากนั้นนะครับเราสามารถนะมาเปลี่ยนชื่อ ชั้นหนังสือของเราเนี่ยเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้เป็นชื่อหนังสือเรียนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้นะ edit setting ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถคลิกไปที่ลิงก์ตรงนี้นะ นะครับ คลิกไปที่ลิงก์ตรงนี้นะครับ เพื่อดูนะครับอ่าเราก็จะได้แล้วนะครับ นี่คือนะครับชั้นหนังสือของเรานะครับ อ่านี่คือชั้นหนังสือของเรานะครับอ่า เราคลิกไปดูครับ แล้วเรากดวิวครับ เราก็จะเจอนะครับ นี่เลยครับ หนังสือเรียนของเรานะครับ นี่นะครับ สามารถเปิดได้นะครับ นี่ครับ เป็น e-book นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ อ่า ท่านผู้ชมก็สามารถนำไปปรับหรือแก้ไขได้นะครับนะครับ ดูการแชร์ลิงก์นะครับ ด้านบนนี้จะมีตัวแชร์นะครับ ที่ My Booklet ตรงนี้นะครับ สามารถแชร์ลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ แชร์นะครับ แชร์ได้ทั้งลิงก์แล้วก็แชร์ได้ทั้ง คิว อาร์ Code นะ เราก็สามารถ Copy ลิงก์ตรงนี้ให้กับนักเรียนได้ หรือแชร์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้กับนักเรียนเพื่อเข้ามาอ่านหนังสือใน e-book ของเราได้นั่นเองนะครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการสร้าง e-book แบบง่ายๆนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ